สบายดี สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเลยเนาะ สบายดี มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันแล้วกับรายการของบ่าวชาเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถาม ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ เบิดสู่คู่สู่คนที่คอมเมนต์ หรือว่าให้ถามมาเนาะ เรื่องเจ๊พอลล่า แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็แนะนำเนาะ แนะนำทุกๆ อย่างเลยแหละ มื้อนี้ก็บ่มีหยัง ก็สิมีแต่สิมาตอบคำแรกเลย มีคนถามมาเนาะ สำหรับเอื้อยๆ ถามมาเนาะ เพิ่นว่า เป็นหยังกับเจ๊พอลล่า อ๋อ อันนี้หลานชายเนาะ หลานชายผู้ใหญ่เด้อ อันนี้คือหลานชายของเพิ่นผู้ใหญ่นะ อยากไปอยู่เอื้อย แต่ว่าแบบมันอยู่ไกลหั้นนะ แล้วก็ช่วงนี้โควิด พี่น้อง มันบ่ได้อันนั้น มันบ่ได้ไปหากันบ่ได้หั้นนะ บ่มีรถไปเนาะ บ่มีรถลง แล้วก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปใส่มองเนาะ นี่มองเฮา แล้วสิไปนะใส่มองอยู่หนองพี่น้อง แบบว่าไปหาปูหาปลาจักหน่อยหนึ่ง หากินแลง ใส่มองแล้ว แล้วก็สิไปสวนคือเก่าพี่น้อง แบบมีแต่เวียก ช่วงนี้เวียกหลายอยู่ ก็เลยแบบว่า หากินก็ได้แต่แบบใส่ลูกใส่มองช่วงนี้นะ ประมาณแล้วเวียกพุ้นละจั่งสิพาไปหาเลาะภูผาป่าดงเนาะพี่น้อง แบบว่าให้สู่ผู้สู่คนเห็นเลย มื้อนี้ก็พี่น้อง มากับแฟนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เตรียมไปเบิ่งกันว่าเฮาสิไปใส่มองอยู่ไสพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง กำลังสิไปใส่มองนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ หาปูหาปลามากินนะพี่น้อง มันช่วงนี้ฝนตกเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ มันหากินยากพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ้านนอกอะแม่นอยู่ แต่ว่าก็บ่อนหากินก็บ่หลายพี่น้อง มันก็บ้านก็ใหญ่เนาะ บ้านติดกันหลายบ้านนะนะ ก็เลยว่าต้องแบบว่าหากินตามธรรมชาติ หาปูหาปลาหาหน่อไม้ไปทางนี้แหละพี่น้อง ก็มื้อนั้นก็หาหน่อไม้ละ แล้วก็มื้อนี้ก็มาใส่มองเบิ่งเพิ่นว่า นี่นะพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย หนองแถวสิกลางนะ อ๋อ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ฮังมิมพี่น้องเอ้ย มาก็ดวงดีขนาด ฮังมิมฮังหนึ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่า ย้านแม่เผิ้งช่วงนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่แม่เผิ้งเด้อ นี่แหละ นี่แหละพี่น้อง ซูมเข้าใกล้ๆ หน่อยจักหน่อย นี่เด้อพี่น้องนะ ย้านแต่แม่เผิ้งเด้อ ช่วงนี้ฝนตก แม่เผิ้งยังมาอยู่นำ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาใส่มองพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีปลาหรือบ่ ก็สิลองใส่เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เสียงอาจสิบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลนะพี่น้องนะ เบิ่งใส่เบิ่งก่อน พี่น้อง เบิ่งครับ กำลังถ่าย กำลังกางมองอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้อง กำลังกางมองอยู่เด้อ ฝีมือระดับเทพกางมองคล่องแล้วบัดนี้ นี่ โอเคพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิผูกมองพี่น้อง แบบว่ากางเรียบร้อยแล้ว
เจ็บเจือได้ปานไหนดินได้
นี่ กางมองแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มา เป็นไดล่ะพี่น้อง อันนี้คือหนองที่ว่ากางมองไว้ แม่ คันมีอีกสักสามตอนนี่สิกางอ้อมหนองเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแบบมันบ่มี เอาละพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่กลางหนองอยู่นะพี่น้อง ยังแปงเบิ่งมองอยู่พี่น้อง ยังมองอยู่ ยังมอง แปงเบิ่งมองก่อนพี่น้อง เพราะว่าย้านมองมันข้องหรือหยังก็ตามนะพี่น้อง กำลังแปงเบิ่ง ปลาก็ยามมื้อแลงพู้นแหละ ปลาค่อยถืก เพราะว่าปลาเข้าพังพี่น้อง อันนี้เพิ่น อ้าว บาดนี้ก็กางมองแล้วแหละเนาะ ก็มีแต่สิไปหลกหญ้าอย่างเดียว บาดนี้ก็ได้นะพี่น้อง แบบว่ามากางไว้แล้วแบบย้านมันเผื่อแบบปลาหลายไงก็ถืก ปลาบ่หลายก็อด แต่ก็มันน้ำอยากหลาย มันน้ำหลายโพดแล้วมันบ่ค่อยอยากถืกปานใดแต่เก่า แต่ก่อนนี่น้ำมันสิน้อยกว่านี้เด้ แต่ว่าถ้ามันน้ำน้อยละ ปลามันสิมี ปลามันแบบว่ามันสิเข้าพังหากินตลอดเด้ แต่นี่น้ำหลายแล้วมันสิบ่อยากเข้าพัง มันหากินง่ายนะน้ำหลาย อันนี้มันถ้าน้ำน้อยนี่แม่นบ่อึดบ่อนหากินเลยเด้ แล้วก็มาฮอดสวนแล้วพี่น้อง มาฮอดสวนแล้ว
ก็อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อีหล่าคนงามบ่ออนซอน ต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์ น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย ก็เพราะบ่ฮู้ว่าเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ
ข้าวมันกำลังงาม นี่แหละ เพิ่นว่า อันนี้ก็ต้นมันวะ นี่ต้นยาง เบิ่งพี่น้อง ต้นยางมันน้อยเนาะ ทางบ้านแฟนนี่สิมักปลูกยางเด้ แต่ทางบ้านข่อยนี่ หรือว่าบ้านเจพอลล่านี่
มักปลูกมัน เจ๊คนลานี่สองสวนใหญ่ๆ เด้พี่น้อง หลายๆ คนก็เห็นนะ เพิ่นโพสต์คลิปตลอดพี่น้อง แต่ว่าสวนบ้านแฟนเนี่ยสิมีแต่สวนยาง บางคนนี่มี โอ้ มีเป็นเท่าใด เป็นเฮกตาร์ 2 เฮกตาร์ แล้วแบบว่ามาเฮ็ดซอยเพิ่น กะมาหลกหญ้าคือเก่าพี่น้อง มันบ่แล้ว แล้วมันดกเด้ แต่ตอนนี้ก็ยังเคิ่งสวนละ แล้วไปเคิ่งหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่ายังอยู่ กะสิว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วอีกสัก 5-6 มื้อหรือว่าประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็สิแล้ว แล้วบัดนี้เฮาถ้าแล้วนี่ก็คือแบบเฮาว่างไงพี่น้อง แบบอาจสิไปเฮ็ดคลิปม่วนๆ หรือคลิปอิหยังก็ตาม แล้วก็ส่วนหลายที่ข้อยเว้าบ่แฮงนะพี่น้อง เพราะว่าแบบเกรงใจเพิ่นแน่น่ะนะ แต่เพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าเฮาเฮ็ดหยัง แต่ว่าก็เกรงใจนะพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ก็แล้วจากการหลกหญ้ามันพี่น้องก็ได้ ข้อยก็ได้แบบว่า ข้อยก็สิมายามมองเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิมีปลาบ่มีก็คือว่านั่นแหละพี่น้อง บ่มีแล้วเพิ่นบอกว่ากางไว้เลยเด้อ บืนแล้วพ่อเฒ่าสิมาเนาะพี่น้อง <coughs> มื้ออื่นพ่อเฒ่าเพิ่นสิมากู้เอา เพิ่นว่ากางไว้เลย แล้วก็บืนเพิ่นสิมาเอา แล้วเฮาก็เลยแบบกางไว้ บืนน่ะปาให้เพิ่น แต่ตอนนี้เฮามายามเบิ่งปลาก่อน เผื่อถืกปลาอยู่บ่ เผื่อไม่ถืก ส่วนหลายมันสิถืกกลางคืนนะพี่น้อง เพราะว่ากลางเว็นมันบ่ค่อยถืกอยู่แล้ว แต่ว่ามากางไว้ซื่อๆ ก็เลยสิยามเบิ่ง บางเทื่อมีปลาถืกก็มีนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันไปเลย นี่แหละพี่น้อง ชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่หนองกับปลา ว่าซั่น มีแต่เฮ็ดเวียก หาปูหาปลาแหละ ตามชีวิตประจำบ้านพี่น้อง แล้วก็ไปยามเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง บ่มีก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ค่อยถืกกลางเว็นอยู่แล้ว นี่ออกไป นี่พี่น้อง โตหนึ่งพี่น้อง ด้า ถืกแล้วโตหนึ่ง แต่ยังบ่ได้ปลดเด้อพี่น้อง แบบว่ายามไปก่อน ยามไปก่อน มีแต่ปลาขาวเนาะ ปลาขาวน้อยหลายเนาะ นี่โตที่สองพี่น้อง ถืกอีกแล้ว โตที่สองแน่ โตที่สองพี่น้อง ไปต่อ โอ้ มีแต่ไม้ จุ๊บ โอ้โห พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ถืกจักโตนี่ อุ้ย อันนี้บ่แม่นปลาตัวนี่ อันนี้มันไม้ตัวพี่น้อง สามโตพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันกะบ่ค่อยถืกพี่น้อง กลางคืนโอ้ ส่ำสิปลดเลยพี่น้องเอ้ย แต่นี่มันกลางเว็นแล้วแบบมันช่วงอันนั้นปลามันบ่ค่อยเข้าฝั่งตัว ปลาบ่ค่อยเข้าฝั่งไง ถืกโตที่สามพี่น้อง สามโต พี่น้อง บัดนี้กะเฮากะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง กะมีแต่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮากะสิเมือแล้ว มันกะค่ำ บ่มีหยังพี่น้อง กะอยากเห็นคลิปต่อๆไปของบ่าวชาเนาะ กะลืมกดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามนะพี่น้อง กะขอบใจสำหรับคำข้อความเนาะ โพสต์มาแบบว่าส่งมาแบบว่าเฮ็ดเสียงเบาเนาะพี่น้อง เสียงเฮากะสิแนวนี้แหละพี่น้อง เสียงข่อยมันเว้าแฮงบ่ได้ มันจะเป็นหยังแบบ คันสิฮ้องแบบคือเจ๊พอลล่าเพิ่นกะบ่ได้นะ เจ๊พอลล่าเพิ่นเว้าเสียงดังอยู่แล้ว เพิ่นเป็นคนเสียงดังนะ หลายคนถามมาว่าแม่นหลานเจ๊พอลล่าบ่ โดยแม่นเด้อพี่น้องครับ แม่นครับผม เป็นหลานแท้ๆเลยล่ะ แบบหลานผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กว่าหมู่ ที่เคยออกกล้องเพิ่นก็มีอยู่ ก็ประมาณบ่เกินสองสามคลิปแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ค่อยไปหาเพิ่น เฮาก็โดนๆเฮาลงเทื่อนึงพี่น้อง ไปมื้อก็สิมีคลิปไปหาหอยกับคลิปอิหยังเนาะที่ไปเท่านั้นแหละพี่น้อง ก็มีแต่เท่านั้น ก็บ่ได้ค่อยไปคลิปหลาย แล้วก็เพิ่นเลี้ยง มื้อสิมาก็เลี้ยงหมูกระทะพี่น้อง ตอนนั้นข่อยยังบ่ได้เปิดช่องเลยพี่น้อง แบบว่าเพิ่นก็อยากขอบใจเพิ่นผู้หนึ่งคือกัน แบบว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ซอยๆดัน เพิ่นก็แบบว่าอยากให้เฮาแบบเปิดช่องคือเพิ่น แบบเฮาก็ในใจเฮาก็มักอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามักเบิ่งเบิดคู่คนเลย บ่แม่นว่าเบิ่งแต่ผู้เดียวพี่น้อง เบิ่งเพิ่น เบิ่งเจ๊พอลล่า เบิ่งเจ๊อำมาลา เบิ่งอ้ายเจ เบิ่งยูทูบเบอร์หลายๆคนครับ สำหรับคนไทย คนลาว ก็ยูทูบเบอร์ก็เบิ่งเบิดคู่คนเลย บ่แม่นว่าบ่เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มักเบิ่งแบบว่า บางเทื่อก็บางคนเขาก็แบบคลิปตลก บางคนก็แบบวิถีชาวบ้านแบบปกติพี่น้อง มันก็เลยแบบเฮ็ดให้ข่อยแบบ พอเบิ่งไปก็มีความสุขเด้พี่น้อง มันก็แบบเฮาเป็นคนมักอยู่แล้วนะ อยากเฮ็ด อยากลองเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่ในยูทูบเบอร์ คลิปเฮาก็อาจสิบ่ม่วนคือคลิปคนอื่นนะพี่น้อง แต่ว่าก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากทุกๆคนเนาะ แบบว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวชาแหน่เด้อ แบบว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดเนาะ เฮาก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่ ตั้งใจเฮ็ดแบบเต็มที่เลย ก็พยายามอยู่ บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่คำอวยพรนะพี่น้องเนาะ อยากให้สู่คู่สู่คนเนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ บ่เจ็บบ่ไข้แฮ่งดีพี่น้อง คันช่วงนี้ก็มันโรค มีแต่โรคโควิดเนาะพี่น้อง โรคโควิดกำลังหนัก ช่วงนี้ก็มีแต่น้องดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลความสะอาด ดูแลทุกๆอย่าง เพื่อบ่ให้โควิดเข้ามาหาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่มีหยังหลาย ก็สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่คนเด้อ สบาย